ปุ๊บปุ๊บ น้ำหกแปดเก้า
โอ้
อูดปาก อูปาก
ทำไมอารมณ์ดี ทำไมอารมณ์ดีจัง เด็กน้อยขี้เด๋อ เด็กน้อยขี้เด๋อ ทำไมเด็กน้อยขี้เด๋ออารมณ์ดี
ยกแปดเก้า
โอ้ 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 ขาด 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 ตุ๊บ เออ เป็นหยังค่อยมักแหย่ โอ้ย มันแหย่เฮ็ดหยังนี่ มีคนละอันอยู่แหมพู้นน่ะ ของเจ้าของอะ ไปนั่งเคียนพู้น ไปนั่งอยู่อันพู้นแหม จั่งซั้นป้าไปนั่งอันพู้นเด้อ ได้ยินบ่ ยิน ให้ป้าไปนั่งอันพู้นติ หนูสินั่งอันนี้ติ ผู้เดียวติ
เจ้า
ให้ป้าไปนั่งอันพู้นแม่นบ่ ป้าไปเด้อ
ไป
เออ ป้าไปเด้อ
บาย
บาย จุ๊บ